อันนี้มันจะออกหวยสามตัว โอเคไหมคะ นะก็จะถูกหวยสามตัวนะเพราะเขาถูกหวยเขาจะจ้างพ่อบอยกับแม่แอนนะ เข้าใจไหมลูก <laughs> เข้าใจเออ ได้ค่ะนี่เดี๋ยวเอานี่เอา แม่ที่จุดเปียกวะเอานี่เอาเปียกนี่เอาเนี่ย เอาโอเคเอาแม่เอาไว้นะอันนี้จุดเปียก เอาน้องน้องฉลาดบรรณตยะพร้อมหรือยังลูก ขอพื้นที่ข้างหลังนิดนึงนะจ๊ะ แม่รัตตีเขามาพี่ก็ได้มาขังคุณตั้งนานคุณแม่ตีเขามาพี่แม่ตีเขาไปพี่แม่ตีมานั่งพี่ เอามานั่งนี่มาแม่ตีมาพี่ลูกแอนนั่ง แจน แจนแจน แจนมาพี่ดิ เอิ้นแจนมาลูกแจนมา เอาปูน้ำพูดหน่อยนึง แอนลูก แอนแอนแอนมานี่ก่อน อันนี้หนูยกให้ย่า อันนี้ยกให้ปู่ ค่ะเดี๋ยวตอนหนูร่ำหนูก็จุดขอเลข ถวายย่านิดนึงมอบให้ย่า
ตอนนี้ก็
เอาให้ปู่
จะได้
ให้ปู่เขานั่งอยู่
พิธี บูชาธรรมน้อมรำถวายครูญา
พอดีมีคนบอกให้พอดีเลยเนี่ย กำลังหาคนคน
ก็ถือว่าเป็น สิริมงคลชัย แก่เจ้าภาพและเจ้าศรัทธา
ลาเขามาพี่ก็ได้หมดเจ้าเขามาพี่วันนี้
บุญคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
หนูนาลำตอบวนัตยานะลูก
ว่าเป็นมหามงคลอัน
อย่านางทั้งบอลนะลูกนะ
งดงาม ดังนั้นญาติโยมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่มาร่วมบุญ หาหมองหงหมองเศร้า พิธีการแรก
เพิ่นวางเสียละลูก
ถวาย
ถ้าบ่ตั้งเทียนต่อหน้าข่อยลูกข่อยก็มาบ่ฮอด ตั้งปุ๊บรถตู้นี่จอดปั๊บลมใจหัวขี้ลีเด้บ่ได้เรียนเด้คันถ้าลูกสาวจะบ่ตั้งลูกสาวข่อยบ่ฮอดวันก็เลยไปตั้งจอดเพิ่มรถเอาแต่หัวขี้ลี เออสิเยือนอยู่หั่นแล้วละว่านั่น เออมากกะสินั่นฮอดเวลา
ก็เราก็พร้อม สักครู่สักระยะ
โอเคขอพื้นที่ด้านหลังค่ะ
ขอพื้นที่ด้านหน้า
นางรำเราเยอะนะคะนางรำเราเยอะนะคะ ขอหมดเลยค่ะ ขอหมดเลยนะคะเดี๋ยวค่อยถ่ายนะค่อยถ่ายนะแม่เด้อ
ประกอบพิธีน้อมรำถวาย
อันนี้ลูก
เปิดบารมีเปิด
ปรัชญามาช่วย
บายสี
แล้วก็ ต้อมมาช่วย งานซอยหลายอยู่ลูก มีบักกี่อย่าง
หลายคณะก็มาร่วม
แม่แตน
บุญบารมี
ถ้าพอเอาพญานาคองค์เดียวองค์นั้นก็เกือบ50,000นะแต่ว่าทั้งโต๊ะเราเนี่ยแค่35,000ก็เจ็ด แม่ พญานาคมังกรลูก ไดโนเสาร์เหรอ <laughs> ไดโนเสาร์ <laughs> ไดโน มาลูกมาเลยลูกพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วเราเอาเพลงปู่ขึ้นก่อนบวงสรวงที่หลังใช่ไหมลูก